ดีหรือไม่ถ้าคุณสามารถยิงสไนเปอร์ได้อย่างแม่นยำโดยไม่ต้องผ่านการฝึกไรเฟิลเล็งเองที่พัฒนาโดย Tracking Point เป็นเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ช่วยให้แม้แต่มือใหม่ก็ยิงเข้าเป้าได้อย่างแม่นยำราวกับเป็นนักแม่นปืนมือฉมังปืนไรเฟิลใช้เซ็นเซอร์และอัลกอริทึมขั้นสูงในการคำนวณปัจจัยต่างๆเช่นแรงลมระยะทางและปรับการเล็งตามเพื่อให้แน่ใจว่ายิงสำเร็จโดยอัตโนมัติปืนไรเฟิลเล็งเองได้รับความสนใจจากหน่วยงานทหารและหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายรวมถึงผู้ที่ชื่นชอบปืนที่ต้องการพัฒนาทักษะการเป็นนักแม่นปืนอย่างไรก็ตามเทคโนโลยีดังกล่าวยังทำให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับศักยภาพของการใช้งานในทางที่ผิดและผลกระทบทางจริยธรรมของการสร้างอาวุธร้ายแรงให้เข้าถึงได้มากขึ้นซึ่งถึงแม้ว่าปืนไรเฟิลเล็งเองมีศักยภาพที่จะให้ประโยชน์บางอย่างในบางบริบทแต่การใช้งานอย่างแพร่หลายอาจทำให้เกิดคำถามสำคัญเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีและผลที่ตามมาจากการทำให้เข้าถึงการสังหารได้มากขึ้น